ไปอีสัตว์ อะไรล่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรล่ะ ขึ้นมานี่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 ขึ้นมานี่ เออเลยดักอยู่เลยตีไปตีไป inbox เยอะจัด เออเนี่ย แป๊บแป๊บออยนะออยนะเกินให้หมดนะเกินให้หมดนะ อยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวเปิดแล้วตามเลยนะ นี่ เฮ้ย อะไรของมึงอะไรอะไรอะไร
User joined your channel. User in your channel timed out.
อ่ะจบยังครับฮัลโหล
อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรเลยไปตีป้อม
User joined your channel. Buddy left your channel.
อะไรล่ะอะไรล่ะไปไปไป
User left your channel.
เออ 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 อะไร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  อะไรสัตว์อะไร เออแหละตีป้อมใหญ่ เออ สัตว์ร้อยยี่สิบสองร้อยร้อยสองตัว